ผมนายปุริมสุวงศ์ผมอยู่แมคคาหนึ่งหนึ่งรหัส ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาพวกท่านให้รู้จักกับทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยมีอยู่สามขานะครับ มีขา B base อยู่ตรงกลางนะครับ ขา E และขา C เนี่ยอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง โดยทรานซิสเตอร์เนี่ยสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ก็คือโทรศัพท์ของพวกของพวกท่านนะครับ มีแบบว่าทรานซิสเตอร์จำนวนมากเลยนะครับ เป็นหมื่นตัว แต่ว่าแต่ว่าขนาดเล็กมากเลยครับดู หน้าที่หน้าที่หลักของทรานซิสเตอร์เนี่ยคือการขยายสัญญาณนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยมีอยู่สองชนิดครับคือ เอ็น พี เอ็น กับ พี เอ็น พี ผมจะมาวัดให้ดูนะครับ ว่าอันไหนคือ เอ็น พี เอ็น กับ พี เอ็น พี สมมติผมใช้ขาผมใช้เข็มดำหรือ N เนี่ยจิ้มไปที่ขา B หรือขาตรงกลาง แล้วใช้ขาเข็มสีแดงเนี่ย หรือขาหรือหรือหรือเข็ม P เนี่ยจิ้มไปที่ทั้งสองฝั่ง ท่านดูครับ ค่ามันไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไอ้จ้าไปด้วย
อ่า แล้วถ้าผมเปลี่ยนจากเข็มแดงเนี่ยจิ้มตรงกลาง แล้วใช้เข็มดำเนี่ยจิ้มทั้งจิ้มเข็มจิ้มขาด้านข้างเนี่ย ท่านดูครับค่ามันขึ้นใช่ไหมครับนั่นก็แสดงว่าเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ แล้วก็ขา E กับขา C เนี่ยแยกกันยังไงเดี๋ยวผมสอนครับผมท่านใช้ชนิดกี้จิ้มไปก่อนครับ จิ้มขาไหนก็ได้ ถ้าขาไม่ถ้าขาไม่ขึ้นอย่างนี้คือท่านท่านต้องจำจำนวนไว้เอ้ยค่าไว้นะครับ แล้วผมแล้วผมก็จิ้มอีกขาหนึ่งจะเห็นได้ชัดว่าขาด้านซ้ายของผมเนี่ย หรือขาเนี่ย มันน้อยกว่าขาด้านขวานะครับ ก็แสดงว่าขาเนี่ยคือขา C ขาด้านซ้ายคือขา C ขาด้านขวาคือขา E นะครับ พอจบเพียงนี้ครับ